วันนี้กับผมจะมาอภิปรายเรื่องพรก.งบประมาณ 500,000 ล้าน โดยผมมีความเห็นว่างบในส่วนที่จัดสรรให้สาธารณสุข 30,000 ล้านมันน้อยเกินไปครับ รัฐบาลต้องเริ่มที่จะหาทางเพิ่มงบสาธารณสุขเพิ่มขึ้นด้วยเหตุผลดังนี้ครับ ในภาวะการต่อสู้กับโควิด -19 ทั่วโลก ถือว่าเป็นสภาวะสงครามชีวภาพระดับโลก นักรบหลักทั่วโลกก็คือบุคลากรทางสาธารณสุข โดยมีประชาชนเป็นกองหนุน หน้าที่รัฐบาลตอนนี้ต้องเตรียมการที่จะให้ขวัญกำลังใจหลังจากเสร็จศึกโควิด ซึ่งคาดว่าประมาณปลายปีนี้ บุคลากรทางสาธารณสุขทุกคนที่ทุ่มเทเสียสละไม่ได้กิน ไม่ได้นอนเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด เขาจะต้องได้รับสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจหลังจากเสร็จศึก แม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้บรรจุข้าราชการให้ไป 45,000 คนแล้ว แต่ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์ฝนตกไม่ทั่วฟ้า มีความเหลื่อมล้ำในกระทรวงสาธารณสุข ข้าราชการและพนักงานแสนกว่าคนยังไม่ได้รับขวัญกำลังใจจากรัฐบาลเลย อยู่ในภาวะท้อแท้ ตอนนี้มีแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจ ดังนั้นผมก็ขอเสนอให้รัฐบาลจะต้องจัดสรรงบให้กระทรวงสาธารณสุขเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะช่วยให้ฝนตกทั่วฟ้า ไม่ใช่เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ขอบคุณครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ